สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมสวนบอนไซใบเงินพี่หมีนะครับ โอ้โห ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ เยอะเลยนะครับ นี่โดยเฉพาะต้นนี้นะครับสวยมาก แกะซากติดซากนะครับ ต้นนี้พี่หมีปล่อยประมาณ แปดพัน นะครับเนี่ย แปดพัน เองนะครับสวยมากเลย เนี่ยครับแกะซาก ไม้จบแล้วนะครับไม้จบแล้วโอ้โห สวยงามนะครับ ดูสิ สวยจริงๆต้นนี้ ผมยังอยากได้เลย มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ แถมหน้าอีกต้นหนึ่งที่สวย นี่ครับ โอ้โห ต้นนี้หมื่นสองนะครับ ดูครับเกาะหินนะครับ เกาะหินสวยมากเลย ดูรากสิครับ โอ้โหต้นนี้ ดูรากอลังการมาก เนี่ยครับเห็นไหม จบแล้วนะครับดูข้างบน ดูข้างบน โอ้โห ราก เนี่ยครับเกาะหิน เกาะหินแบบแน่นอิดเลยครับ สวยมาก นี่ครับ แพมหน้า พุ่มแน่นๆนะครับพุ่มแน่นๆ เกาะหินสวยๆนะครับ แล้วก็นี่ครับสวนใบเงิน นี่แล้วก็มี ตะโกต้นนี้ก็สวยนะครับตะโกต้นนี้สวยมากเลย ตะโกต้นนี้โอ้โห ตะโกโคราชนะครับตะโกหญ้า สวยมาก เยอะนะครับตะโกสวนนี้ เยอะนะครับ นี่ต้นนี้ก็ ทรงบัณฑิตนะครับทรงบัณฑิตสวยๆนี่ครับ อันนี้ก็โอ้ไซส์ใหญ่ๆ ตะโก นี่ก็ตะโกนะครับ ตะโก ตัวนู้นเป็นหนามพรม เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับเนี่ยนี่ชื่อสวนนะครับสวนใบเงินสวนใบเงิน สวนใบเงินก็มาจากโน่นนะครับ อยู่สุดซอยนะครับตรงโน้นซอยนู้นซอยใหญ่ เริ่มต้นซอย ก็เข้ามาจนสุดซอยเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ก็จะมีตะโกนะครับ ตะโกติดซากสวยๆ ใหญ่มากครับต้นนี้ อืมก็จะมีพวกโมกพวก ลิ้นซามนะครับ ลิ้นซามใบกลาง ลิ้นซาม ใบจิ๋ว ใบเล็ก ใบใหญ่มีหมดนะครับ นี่ มีสนด้วย นี่ครับ มีไซไทเกอร์ มีต้นอันนี้ด้วย ลืมชื่ออีกแล้ว ต้นนี้แช่ในน้ำตลอดนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข่อยนะครับ ต้นข่อย โอ้โห อันนี้ก็เป็นหนามพรมนะครับ เนี่ยครับ ต้นหนามพรม ใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนามพรม นี่ครับ ผิวมัน ไม้ทางอีสาน เป็นไม้ทางอีสาน ทางอีสานก็มีนะครับ ต้นหนามพรม อันนี้ก็ จะเป็น มะเดื่อนะครับ มะเดื่อ มะเดื่อ มะเดื่อสวย ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าติดฝักหรือยัง ยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ เป็น อ่า อะไรนะ ไม่ใช่เฟื่องฟ้านะ อะไรจีนนะ จำชื่อไม่ได้ ขออภัยครับ มันจะไม่มีหนามนะครับ <coughs> ไม่มีหนาม เป็น คล้ายๆเฟื่องฟ้าจีนหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับ นี่ไฮไลท์อยู่ตรงต้นนี้นะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงต้นนี้ โอ้โห ดูดอกนะครับ อันนี้เป็นสวนป่านะครับ สวนป่าโมกเวียดนาม ดอกเต็มต้นนะครับ ท่านผู้ชม ดอกโอ้โห ดอกแบบ ดูสิ ดอกนี่ โอ้ย ดอกโหดมากเลย มีทุกช่อ นี่ครับ เป็น เป็นสวนป่านะครับ สวนป่า ใหญ่มาก มีเจ็ดต้นนะครับ เป็น โมกเวียดนามนะครับ โมกเวียดนาม สวนป่าโมกเวียดนาม ดอกติดทุกช่อนะครับ สวยมากจริงๆ ดู เหมือนอารมณ์เหมือนอยู่กลางป่าใหญ่อะ อารมณ์เหมือนอยู่กลางป่าใหญ่ นะครับ โอ้โห โหดมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ โอ้โห นี่ครับ ดู สวนพี่หมีนะครับ ลิ้นซาม ลิ้นซาม สามอันนี้ก็ เป็น อ่าตะโก ตะโก นี่ครับตะโกที่มีเยอะมากนะ สวยๆทั้งนั้น ต้นนี้ก็สวยนะครับ ตะโก เก่าแก่มากนะครับ ดูครับผิว ดำเมี่ยมเลยครับ ดำดีเหลือเกิน นี่ครับ โอ้เยอะ โอ้ต้นนี้ หมากนะครับ หมากเล็กหมากน้อย นี่ครับต้นนี้ก็ สวยโอ้ต้นนี้ก่อหิน หินสาม หรือม่วงเจริญ นี่ครับ ก่อหินสวยๆราก แน่น นี่ฝั่งนี้ เยอะนะครับโอ้หมาก นี่ครับ เต็มเลย นี่ครับ เลย สวนบอนไซไม้ดัด มาดูข่อยนะครับ มาดูต้นข่อย ต้นข่อย นี่ครับข่อยใหญ่มากต้นนี้ โอ้โห เหมือน มันใหญ่จริงนะ ใหญ่มากครับต้นนี้ถ้าใครเคยดูผมก็เคยมาถ่ายให้ดูหลายรอบ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ่ายให้ชม นอกจากนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม อ่าโซน โซนไม้ทั่วไปของพี่มีนะ มีหลายอย่างเหมือนกันนะ นี่ครับนอกจากบอนไซแล้ว โซนข้างในนี้ไม่เคยถ่ายนะ ไปดู มีไม้กระแสเยอะนะครับ นี่มี ยางอินเดีย มียางอินเดีย ยางอินเดียนี้ ต้นใหญ่ๆนี้ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง นี่มีมอนสเตอร่าด้วย นี่ครับ ดูครับ อืม ดูครับไม้กระแสนะครับ เนี่ยอย่างอินเดียกระถางใหญ่นะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เล็กๆนะ กระถางใหญ่มาก สูงแล้วด้วย แค่ สองร้อยห้าสิบเอง ถูกนะครับเนี่ยไม้กระแส มีเฟิร์น มีช้อนเงินช้อนทอง เงินทองแค่สามสิบห้าบาทเองครับ นี้อีกดูดิ อันนี้ต้นอะไรนะพี่หมี
ซานาดูครับ
ท่านอะไรนะ
ซานาดู
ธนาดู นี่ อืม นี่ครับ อันอันนั้นมอนสเตอร่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับมอนสเตอร่า
อันนั้นขายยังไงครับพี่หมี
มอนสเตอร่า
กล้วยไม้ก็มีนะครับ
รุ่นนี้สองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบรุ่นนั้น
อ๋อ
ยางก็มียางเขียวยาง
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
ครับยางเขียวยางด่าง
อันนี้โอ้โหยางด่างยางด่างนี้ก็ราคาเดียวกันเหรอ
ใช่ครับ
นี่ครับ ยางอินเดียด่างนะ
อันนี้เขียวอันนั้นดำ
อันนี้อันนี้เขียว
ครับ
นี่เขียวอันนี้ดำ
ครับด่างก็มีด่างขาวด่างเหลืองนะไอ้ด่างชมพูนะสองสองด่าง
อ๋อ เออแต่แต่ราคาเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มันขายอยู่ราคาเดียวกันที่นี่
ถูกนะครับ แถวแถวผมอยู่นี่แพงกว่านี้ <laughs> โอ้ ยาง เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยยางเขียว ยางดำ ยางด่าง
ด่างก็มีสองด่าง
ด่างก็มีสองด่างมีด่าง
ด่างเหลือง
ด่างเหลือง กระด่าง
ชมพู
ชมพู
อ่า
อ่าด่างชมพู เออ ความรู้ใหม่ เยอะนะครับโอ้โหไม้พี่หมีเต็มเลย นี่ครับข้างใน นี่ก็มี ไออันนี้อะไรพี่หมีสวยมากเลย นี่
อันนี้ปะการังสายรุ้ง
อ๋อปากกาทางสายรุ้ง
อ่าอันนั้นดูดซับ
โอ้โหกระถางกระถางแน่นๆอย่างนี้ยังไงครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้ สวยดีอ่ะ โอ้อันนี้อะไร
โกลเด้นเฟรม
อ๋อผมมันลิ้นมังกรไหมหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ลิ้นมังกรตัวสีสีทอง
แต่ว่า มันสีทองนะสวยมากเลย โกลเด้นเฟรม
อืม
โอ้สวยอ่ะสีแบบได้เลย ถ้าใส่กระถางขาวกระถางอะไรก็สวยนะ
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ราคาครับประมาณ
ต้นนั้นจะห้าร้อยใหญ่ไซส์ใหญ่
ห้าร้อย ไซส์ใหญ่นะครับสวยจริง พวกนี้มันเลี้ยงในร่มได้ไหมครับ
จริงๆก็
ก็ควร
อยู่ในร่มได้ แล้วถ้าถ้าว่าถ้าให้ดีสุดๆก็พรางแสงหกสิบเจ็ดสิบ
ได้นะ อืม อ๋อ
ครับ
ก็โดนแดดบ้างนะครับเพราะพืชเขาก็กินอาหารทางแดด
อ่า
โอ้สวยสวยเยอะ นี่ครับส่วนพี่หมีก็ ถ่ายชมประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ใครสนใจก็เข้ามาดูแล้วกันนะครับที่สวนใบเงินฟ้าใสเดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรพี่หมีไว้ให้เหมือนเดิมครับ โอเคครับขอบคุณครับ